สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับคันนี้นะฮะ BMW X1 sDrive 20d M Sport Model F48 เป็นไง หล่อไหมโคตรหล่อเลยนะครับผมคันนี้นะบอกเลยนะ ประเทศไทยอ่ะคนนิยมมากๆ เห็นบนท้องถนนบ่อยมากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาตามชมดีกว่าว่าไอ้เจ้า X1 sDrive 20d M Sport คันนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจทำไมถึงเป็นที่นิยมมากๆนะครับผมดูในคลิปได้เลยครับ เรามาฟังข้อมูลกันก่อนนะผมคันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปรุ่น X1 sDrive 20D แน่นอนเครื่องดีเซลนะครับผมรุ่น M Sport รุ่นท็อปสุดในห่วงโซ่ของเขานะฮะคือท็อปสุดแล้วสิ่งที่คุณจะได้ก็คือเครื่องยนต์แรงแน่นอนนะผมตามสไตล์ M Sport การตกแต่งสปอร์ตตามชื่อเขาเลยนะครับผมก็จะได้ part ตกแต่งภายนอกล้อแม็กนะครับผมและคันนี้เนี่ยอุปกรณ์ครบนะมีคู่มือการใช้กุญแจ2ดอกสภาพสวยๆเลขไมล์ 64,000 ราคาณตอนนี้อยู่ที่ 1,599,000 บาทนะผมเปิดตัวป้ายแดงเมื่อตอนปี 2018 นะครับผม คันนี้เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ 2,500,000 กว่าบาทจำหลักหน่วยจากหมื่นไม่ได้นะครับผมไปหาเอาเองนะฮะแต่2.5 ล้านแน่นอน 2,550,000 บ้างถ้าจำไม่ผิดนะผมประหยัดไปเป็นล้านเลยนะตอนนี้ นะครับผมแล้วเป็นรถที่โคตรคุ้มเลยนะตอนนี้บอกเลยนะสภาพเหมือนรถใหม่สภาพเหมือนรถใหม่อุปกรณ์ต่างๆครบนะครับผมเลขไมล์ 64,000 เท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาตามชมดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะผมเริ่มจากภายนอกกันก่อนนะฮะในส่วนของภายนอกแน่นอนว่า M Sport เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือ part ตกแต่งนะฮะ part ตกแต่งคุณจะได้อะไรได้กระจังหน้าที่เป็นแบบสีเทาๆเงาๆนะครับผมตรงซีกมันเป็นสีดำเงานะฮะชุดแต่งกันชนหน้านะผมเป็นสไตล์ M Sport นะครับผมนะมันก็จะมีในส่วนของช่องรีดอากาศมันจะมีช่องรีดอากาศนะครับผมรีดไปตรงไหนรีดไปที่ล้อเพื่ออะไรเพื่อที่ว่ามันจะได้เอาลมจากที่เราวิ่งเนี่ย ไปพัดตรงดิสเบรกเพื่อระบายความร้อนให้เบรกเบรกจะได้ไม่แตกเบรกจะได้ไม่ร้อนไม่เฟสนะครับผมเฮ้ยมันดีมันดีไซน์มาสวยนะครับผมนี่แล้วมีไฟตัดหมอกนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้มีไฟใหญ่ที่เป็น LED และโคตรอัจฉริยะ ไฮเทคเปิดอัตโนมัตินะครับผมเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติด้วยโคตรดีเลยแล้วกันชนเนี่ยมี parking sensor ให้เห็นไหมมี parking sensor ให้ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมก็เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มให้คนใช้งานเนี่ยมีความปลอดภัยเวลาเราจะเข้าซองถอยจอดนะครับผมเขาก็ให้มาครบนะนี่คือด้านหน้านะสีสันต้องบอกก่อนนะสีโคตรสวยสีที่คุณเห็นเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้อง close up เข้ามาใกล้ๆนะฮะ สีเงาเงามากๆโคตรเงาไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินไม่มีนะผมที่กันชนเหมือนกันโคตรสวยนะ โคตรสวยเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กลาย M นะฮะ นี่มันจะมีคำว่า M อยู่ตรงนี้ BMW แล้วก็มีโลโก้ M อยู่ตรงนี้ครับผมเป็นล้อแม็กลาย M นะครับผมขนาด 18 นิ้วมาพร้อมยาง run flat เป็นยางนิรภัยนะคันนี้เนี่ยใส่ยางนิรภัยของ Bridgestone นะครับผม ขนาดของยางก็ 225 50 R18 นะครับผมเป็นยางนิรภัยดูยังไงมันจะมีรหัสตรงนี้ RSC นะผมคือถ้ายางของคุณเนี่ยถ้าเป็นบางยี่ห้อนะผมมันจะทำเป็นสัญลักษณ์ ตัวย่อ RSC ก็คือยาง run flat แต่ถ้าบางรุ่นเนี่ยอย่างของมิชลินจะเขียนว่า run flat ไปเลยนะผมก็ลองสังเกตดูนะผมท่านใดที่ใช้รถยุโรปนะว่าที่เราซื้อมาตอนมือสองเนี่ยสมมุติซื้อมือสองมานะยางที่ใส่อยู่ที่รถเนี่ยมันเป็นยาง run flat หรือยางธรรมดานะผมถ้าเป็นยาง run flat มันจะมีสัญลักษณ์ RSC หรือไม่ก็ run flat นะผมแต่ถ้าเป็นยางธรรมดามันจะไม่มีสัญลักษณ์นี้ถ่ายขึ้นมาด้านบนนะครับผมด้านบนนี่มีโลโก้ M อีกแล้ว นะตรงแก้มเห็นไหม โลโก้ M นะผมอันนี้โคตรสำคัญเลยนะเอาจริงนะดูแล้วเหมือนแบบไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นรุ่น M Sport แม่งต้องมีติดไว้เว้ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆห้ามหายเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็ตรงประตูจะมีเขียนว่า sDrive 20D นะผม sDrive 20D นี่คืออะไร sDrive ก็คือระบบขับเคลื่อนคันนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมก็จะเป็น sDrive แต่ถ้าเป็นรูป X X กากบาทจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะของ BMW นะผมสังเกตง่ายๆคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 190 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรนะผมใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเหมือนกับตัว 18D ใช้เครื่องยนต์เหมือนกันแต่แรงม้าเยอะกว่านะแรงม้าเยอะกว่านะผมนะถัดขึ้นมาด้านบนกระจกมองข้างเป็นการตกแต่งสี two-tone นะด้านล่างจะเป็นสีดำเงาด้านบนเป็นสีเดียวตัวรถมีไฟเลี้ยว LED นะผมและการล็อกประตูเพียงแค่คุณแตะ ก็คือล็อก แต่ไม่ได้พับเก็บไฟฟ้าไม่ได้พับเก็บอัตโนมัติไม่ใช่พับเก็บไฟฟ้า แต่ไม่ได้พับเก็บอัตโนมัตินะครับผมเวลาเปิดเอามือสวมเปิดนะครับผมแบบนี้เปิดทั้ง4บาน เปิดทั้ง4บานเลยและการตกแต่งด้านข้างของรุ่น M Sport นั่นก็คืออะไรราวหลังคาสีดำเงานะจะมีราวหลังคาสีดำเงานะผมเนี่ยที่คุณเห็นนะผมคือถ้าคุณเอาไปติดแหลกหลังคาคุณก็ต้องหาตัว หนุนกันรอยนิดนึงนะผมเพราะว่า ถ้าคุณไม่ได้กันรอยอะไรเลยมันถลอกแน่นอนนะผมสำหรับราวหลังคาอันนี้นะเพราะมันเป็นสีดำเงานั่นเองนะผมเสาอากาศทรงครีบฉลามตามปกติของค่ายของเขาอยู่แล้วนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะฮะ นี่ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นรถ SUV ขนาดเล็ก crossover หน่อยนะครับผมไฟท้ายก็จะเป็น LED นะผมตามสมัยนิยมนะฮะก็จะเป็น LED กันหมดและเกือบทุกแบรนด์เลยนะครับผมคืออายุการใช้งานมันยาวนานมากๆไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนหลอดนู่นนี่นั่นนะครับผมสำหรับ LED แต่ถ้ามันเกิดแตกขึ้นมาราคาก็สูงนิดนึงนะครับผมนะฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดได้ โคตรเฟี้ยวเลย นะ เตะเปิดได้นะผมแล้วเวลาปิด ไม่ต้องกดก็ได้เตะอีกทีนึง ปิดให้อัตโนมัติเป็นแบบ hands-free นะครับผมไม่ต้องใช้มือเลย ไม่ต้องใช้มือนะครับผมแล้วก็มีกล้องมองหลังให้1ตัวนะ มีกล้องมองหลังให้นะครับผมแล้วที่กันชนเนี่ยก็จะเป็นกันชนทรง M Sport นะผมการตกแต่งของเขาก็จะเป็นแบบมีสีเทา แทรกแซงเข้ามานะผมเนี่ยเป็นสีเทาตกแต่งเข้ามาแล้วด้านล่าง ตรงนี้ทำเป็น diffuser นะผมจัดสรรอากาศนะแต่ว่าไม่ได้แบบเต็มรูปแบบเหมือนตัวที่มันเป็นรถแข่งอะไรอย่างนั้นนะก็คือทำให้มันดูแบบสวยงามแล้วก็ปลายท่อเป็นปลายท่อคู่ซ้ายขวาสแตนเลสนะโคตรสวยเลยนะครับผมมี parking sensor ให้เนาะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนอยู่ด้านหน้าเนาะ parking sensor ด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผม โคตรสวยเลยนะ สวยมากๆแล้วดูสีนะสีเรียบร้อยอ่ะ สีโคตรเรียบร้อยเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับผมแต่ว่าราคานะถูกกว่าป้ายแดงประหยัดกว่าป้ายแดงไปตั้ง1ล้านบาทนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมเพราะว่าคันนี้อุปกรณ์ก็ครบกุญแจ2ดอกเนาะประมาณนี้นะผมสำหรับภายนอกนะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันต่อดีกว่าครับผมว่าเป็นรถมือ2แน่นอนว่าเราต้องเน้นโครงสร้างนะผมตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์ก่อนนะผมวิธีการเปิดฝากระโปรงของ BM รุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์3ซีรีส์5 X1 นะครับผมหรือว่าซีรีส์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรุ่นใหม่ๆนะ ดึงสลัก2ทีนะฮะดึง2ทีนะมันจะตึงก็คือเปิดขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังดึงไม่ขึ้นต้องดึงอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย โทรมาถามว่าตอนออกรถไปแล้วโทรกลับมาถามว่าเปิดฝากระโปรงยังไงนะครับผมก็ดึง2ทีนะดึงตึงๆนะครับผมดึง2จังหวะเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์ดีกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น M Sport นะครับผมใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรมาพร้อมเกียร์ Steptronic Sport 8 speed นะครับผมเกียร์ 8 จังหวะ เครื่องยนต์ดีเซลขับโคตรสนุกขับโคตรดีเลยแล้วผมแล้วก็คันนี้เนี่ยมันจะเหนือกว่าตัว S-Drive 18D ก็ตรงที่ว่าเครื่องยนต์ของเขานะฮะแรงม้าจะเยอะกว่า 40 ตัวนะผมคือถ้าเป็นรุ่น sDrive 18D แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าเท่านั้นในส่วนของแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 330 นิวตันเมตรซึ่งคันนี้เนี่ยได้แรงม้าเพิ่ม 40 ตัวได้แรงบิดเพิ่มมา 70 นิวตันเมตรนะซึ่งมันเยอะมากๆมันเยอะนะ ม้าทั้ง 40 ตัวนะจาก 150 เป็น 190 แรงบิดเพิ่มมา 70 นิวตันเมตรจาก 330 เป็น 400 นิวตันเมตร เครื่องสมรรถนะดีนะครับดีมากๆสำหรับรุ่น M Sport นี่คือ BM เขาจัดหนักจัดเต็มมาเลยนะแล้วก็มีในส่วนของนี่ครับเหล็กกันโคลงนะฮะติดตั้งมาจากโรงงานไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วมีเหล็กกันโคลงให้ทางด้านหน้านะแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับผมมีให้ด้านหน้าด้านหลังเลยนะผมเพื่อที่ว่าตัวถังเวลาเราเข้าโค้งแรงเร็วแรงๆเนี่ยมันจะได้ไม่บิดนะผมเนี่ยเขาติดตั้งมาให้นะผมเป็นมาตรฐานใหม่รถญี่ปุ่นก็มีนะผมแต่ก็ไม่มีใครบอกใช่ไหมนะอันเนี้ย BMW เขามีมาตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วแหละนะครับผมติดตั้งมานะผมนะในส่วนของโครงสร้างนะผมมาว่ากันต่อเลย โครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยนะโครงสร้างสวยเลยสภาพดีมากๆนะผมดูตามซอกตามหลืบนะเนี่ยตัวแต้มจากโรงงานที่เป็นตัวเลขยังอยู่ที่เดิมแก้มด้านข้างไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมสภาพสวยหัวน็อตเดิมๆนะไฟก็ของเดิมจากโรงงาน BMW นะเนี่ยนี่คือของแท้ไฟแท้นะผมคานด้านหน้าหัวหมุดไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะผมคานโคตรสวยเลยนะผมสติกเกอร์ต่างๆก็อยู่ที่เดิมนะฮะสติกเกอร์ก็อยู่ที่เดิมนะไฟก็เดิมนะครับผมหัวน็อตก็ไม่เคยขยับนะครับผมตามกงมกสภาพเดิมๆและเลขตัวถังของ BMW อยู่ตรงนี้ นะหลายๆท่านหาไม่เจอนะผมเวลาจะลอกลายโอนหรือว่าต่อภาษีนะผมเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะแก้มด้านขวา นะผมอยู่ตรงโช้คนะอยู่ตรงเบ้าโช้คแก้มด้านขวาเนาะประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้าง ในส่วนของด้านข้างนะผมก็ดึงเหมือนรถญี่ปุ่นเลยดึงโดยไม่ต้องเกรงใจมันเลยนะผมไม่ต้องเกรงใจว่ามันเป็นรถยุโรปนะ เห็นยางนี่ไหมยางนี่ก็คือจับให้มั่นคงนะฮะแล้วก็ดึงลงมาตรงๆอย่างนี้อ่ะมันจะดึงยากนิดนึงนะมันจะแน่นมากๆมันจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่น นี่ก็ดึงมันลงมานะผมดูอะไรล่ะแต่หลายท่านก็ถามพี่จะดึงทำไมวะดึงดูโครงสร้างด้านในนะผมดูโครงสร้างในส่วนของ ตัวกระดูกงูเรียกกระดูกงูแล้วกันนะครับผมนี่มันจะมีเม็ดอาร์คเห็นไหมไอ้กลมๆเนี่ย เม็ดอาร์คนะครับผมเม็ดอาร์คตรงนี้คือสำคัญมากๆนะถ้าจับแล้วหน้ากับหลังมันไม่ตรงกัน แสดงว่ารถเคยทำสีหรือว่าเคยเอาตูดตะเกียบจิ้มมานะครับผมแล้วก็ดูในส่วนของแผ่นเหล็กที่มันเป็นทับซ้อนกันอ่ะมันจะเป็น layer นะตัวถังของตัวรถเนี่ยมันจะมีในส่วนของโครงชั้นในโครงชั้นกลางและโครงชั้นนอกนะครับผมมันจะทับซ้อนกันอยู่โดยใช้อาร์คไฟฟ้าเป็นตัวยึดนะ คุณก็จะเห็นว่ามันมี3 layer ได้อย่างชัดเจนนะเห็นไหม มันเป็นโครงชั้นในโครงชั้นกลางและโครงชั้นนอกนะครับผมนี่ก็คือวิธีสังเกตดูง่ายๆนะครับผม เรามาดูประตูบานหลังดูเหมือนกันดูเหมือนบานหน้า ดูเทียบกันระหว่างด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมประตูมี4บาน เมื่อประตูมี4บานคุณก็ต้องดูทุกบานแล้วก็ต้องดูเทียบกันว่าบานหน้า2ข้างเหมือนกันไหมบานหลัง2ข้างเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม ก็ดูเหมือนบานหน้าดูเม็ดอาร์คดูแผ่นเหล็กที่ทับซ้อนกันถ้ามองเข้าไปลึกๆก็ดูว่ามันมีรอยตัดเชื่อมมีรอยเชื่อมต่อมีรอยทำสีด้านในหรือเปล่านะครับผมนะ นี่คือวิธีการดูรถคร่าวๆเบื้องต้นนะครับผมก็ ดูเบื้องต้นแบบนี้ก็โอเคแล้วนะจริงๆนะดูเบื้องต้นแบบนี้คือถ้าเรา ไม่มีเวลามากไม่มีเวลาแบบต้องมาลื้อกาบบันไดต้องมาลื้อพรมอะไรพวกนี้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก็พอแล้วก็ดูนี่ด้วย นี่ฮะ ซีลขอบประตูนะครับผมเห็นไหม ซีลขอบประตูเนี่ย ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมต้องเหมือนกันเห็นไหม นี่คือของเดิมโรงงานประตูเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมทีนี้มาดูประตูบานท้ายกันบ้างหรือว่าฝากระโปรงด้านท้ายนะ ผมขอใช้เตะแล้วกันนะครับผม เป็นไงเซ็นเซอร์ก็จับเร็วดีนะไม่ได้ช้าเลยนะผมในส่วนของด้านท้ายเอาเรื่องขนสัมภาระก่อนขนสัมภาระได้โอเคเลยนะครับผม คือมันกว้างมันเป็นรถ SUV นะฮะมันเป็นรถ SUV ลิ้นพันมันเป็นรถ SUV นะผมแน่นอนว่าเบาะมันพับได้นะผมแล้วก็พับได้แบบ 40 20 40 มันพับได้ละเอียดนะผมโดยถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันจะเป็น 60 40 แต่อันเนี้ยเป็น 40 20 40 นะผมก็พับได้ตามแล้วแต่เราใช้งานนะฮะเราก็ขนของได้เยอะนะผมมันเป็นพื้นเรียบไปหมดเลยแน่นอนว่าคันนี้ไม่มียางอะไหล่เพราะว่าใช้ยางรันแฟตนะผมด้านล่างก็จะเป็นกล่องเก็บของธรรมดาเป็นกล่องเก็บของที่ โคตรลึก ลึกมาก แม่งไม่รู้จะลึกไปไหนนะครับผมคือเหมือนมีที่เก็บของ2ชั้นน่ะนะถ้าคุณมีกระเป๋าแบบกระเป๋าของลูกๆอ่ะที่เป็นกระเป๋าเป้กระเป๋าเดินทางเงี้ยใส่ด้านล่างส่วนไอ้ใบใหญ่ๆวางด้านบนเฮ้ยวางได้ขนของได้เยอะนะผมแล้วก็รถยุโรปนะ มีป้ายไฟฉุกเฉินให้เวลาเราจอดฉุกเฉินข้างทางนะผมเอาไปจอดไกลๆตัวรถเราเลยเพื่อบอกว่าไอ้คันที่อยู่วิ่งสวนมามึงอย่าวิ่งเลนกูนะกูจอดอยู่นะครับผม มันก็จะมีป้ายไฟสามเหลี่ยมสะท้อนแสงนะผมก็กลางคืนก็เห็นได้ชัดนะครับผมเพราะว่า ตามมาตรฐานของฝั่งยุโรปเขานะประมาณนี้นะครับผมอ่ะ เตะเปิดแล้วผมก็ลืมบอกอีกแล้วนะครับผมปิดไปแล้วไม่เป็นไร ในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายนะวิธีการดูนะผมคือเราต้องดึงไอ้พรมด้านล่างที่ผมที่เห็นนะที่มันเป็นหลุมใส่ของนะถกมันออกมาเพื่อที่จะดูโครงสร้างจะเห็นตัวถังด้านล่างนะผมว่าตัวถังมันเป็นอย่างไรและคันนี้นะ confirm นะตัวถังโคตรสวย สวยมากๆนะผมไม่ต้องกังวลเลยคันนี้ถ้าคุณสนใจนะคุณได้รถสวยแน่นอนนะผมเดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดู option ภายในสภาพตัวเบาะ ตามเลยครับ เรามาดูภายในนะผมเริ่มจากเบาะแถวที่2นะผมเบาะแถวที่2นี่เป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังมีที่พักแขนแล้วอย่างที่บอกคือมันพับได้แบบ40 20 40นะครับผมคือถ้าคุณนั่ง5คนนะคนขับคนนั่งหน้าเนี่ยมี2อยู่แล้วด้านหลังนั่งกัน3คนนะผมมันก็สามารถนั่งได้นะผมเพราะว่าที่พักแขนเขาสามารถพับเก็บนะผมแล้วก็เป็นผิวเรียบไปเลยนะผมแล้วก็เราสามารถที่จะปรับ ไอตัวพนักพิงตรงนี้เนี่ยให้มันเอียงได้ขนานกับตัวเบาะทั้งสองฝั่งนะผมก็สามารถนั่งได้3คนแต่ถ้าคุณจะวางของที่สมมติว่าคุณไปตกปลากับเพื่อนๆ ไปตกปลามีคันเบ็ดยาวๆที่มันไม่สามารถถอดแยกอะไรได้ต้องวางยาวๆนะครับผมก็พับมันลงมานี่ พับมันลงมาแล้วก็วางให้มันอยู่ตรงกลางแล้วเราก็นั่งโดยสารไปซ้ายขวาวางได้นะหรือว่าไม้คิวเราไปแทงสนุกเราไปแทงสนุกเราวางไม้คิวก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกมันพับได้แบบ40 20 40 ซึ่งมันอเนกประสงค์มากนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถปรับพิง ไปได้มันไม่ได้มันปรับพิงไม่ได้คือเขา fix อยู่ในตำแหน่งนี้เท่านั้นนะผมแต่คุณพับเก็บได้แต่คุณไม่สามารถพับพิงไปทางนู้นได้เข้าใจป่ะมันก็เลยทำให้เวลาเรานั่งโดยสารเนี่ยเราอยากจะผ่อนคลายเนี่ยอยากจะนั่งให้มันแบบเหมือนเรานอนหน่อยอ่ะมันทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของเขานะครับผมแต่ว่าพื้นที่การนั่งโดยสารน่ะ มีให้เหลือเฟือนะครับผมพื้นที่การนั่งโดยสารน่ะมีให้เหลือเฟือเลยแล้วก็นั่งแล้วรู้สึกโอเคด้วยนะไม่ได้แบบนั่งแล้วกูรู้สึกอยากจะลงอะไรอย่างนี้นะ นี่คือนั่งแล้วรู้สึกอยากจะเดินทางกับเพื่อนนะครับผมคือนั่งได้โอเคเลยอ่ะพื้นที่หัวเข่ามีเหลือพื้นที่ศีรษะมีเหลือมีไฟส่องเท้าให้ด้วยเมื่อเราเปิดประตูเห็นไหมมีไฟส่องเท้าให้นะผมก็เวลาเราหาของอะไรพวกนี้เนาะกลางคืนเนาะก็จะได้มีไฟเห็นเนาะมีช่องแอร์ด้านหลังให้นะฮะเป็นช่องแอร์อย่างเดียวไม่สามารถปรับอุณหภูมิปรับแรงลมอะไรได้นะครับผมมันจะ sync กับด้านหน้านะครับผมนี่มีช่องแอร์มีปลั๊ก outlet ให้1ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ มี ตะข่ายเอาไว้ใส่ของมีตะข่ายเอาไว้ใส่ของโคตรดีเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแผงประตูเนี่ยเป็นแผงประตูแบบบุนุ่มนะ เป็น soft touch นะฮะเนี่ยเป็นนวมไม่ใช่พลาสติกนะเป็นนวมนี่ก็เป็นหนังตัดเย็บมาเป็นหนังนะหนังสีน้ำตาลแบบเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับผมทั้งมือจับทั้งตัวแผงข้างทั้งตัวที่วางแขน เป็นหนังตัดเย็บมานะผมและคันนี้เนี่ยมือจับประตูไม่เหนียวนะคือ BM เนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งไอ้มือจับตรงนี้มันจะชอบเหนียวคันนี้ไม่เหนียวจับแล้วรู้สึกดีเลยเหมือนรถใหม่เลยอย่างที่บอกไปเหมือนรถใหม่เลยนะครับผมแล้วก็แผงประตูเนี่ยบุนุ่มมาถึงตรงนี้นะถึงช่วงนี้อันนี้คือบุนุ่มมาแต่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับผมเป็นพลาสติกเนาะสามารถวางขวดน้ำขนาดเล็กได้1ขวดนะครับ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยมันก็จะเป็นสีอลูมิเนียมเป็นสีอลูมิเนียมกัดลวดลายมานะครับผมก็ดูเท่ดีนะก็ดูเท่ดีนะครับผมก็ไม่ได้ดูแก่อะไรเนาะประมาณนี้นะผมสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะฮะการใช้งานก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะเราไปดูด้านหน้ากันต่อครับ เรามาดูด้านหน้านะผมภายในของ BMW X1 sDrive20d M Sport ปีโมเดล 2018 คันนี้นะผมเรามาเริ่มจากที่สภาพเบาะกันก่อนนะฮะสภาพสวยสวยเลยนะครับผมรถปี 2018 แต่ดูสภาพเบาะ โคตรใหม่ไม่มียับไม่มีแตกลายงาไม่มีรอยถลอกนะครับผมใช้งานมา 64,324 กิโลแต่ดูสภาพเบาะครับโคตรสวยเลยนะฮะทั้งคนขับทั้งคนนั่งข้างทั้งเบาะตอนหลังสภาพดีมากๆนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันที่เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางมีที่ดันหลังไฟฟ้าแล้วก็สามารถที่จะยืดไอตัวรองขาตรงนี้ออกมาได้ นะครับผมตามสรีระของแต่ละท่านนะปรับได้ละเอียด ละเอียดจริงๆแล้วก็มี memory จดจำให้2ตำแหน่งสำหรับฝั่งคนขับคนนั่งข้างไม่มีนะฮะแต่ว่าสามารถปรับดันหลังได้ปรับได้8ทิศทางเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ไม่มี memory ให้เท่านั้นเองนะครับผมนี่คือในส่วนของเบาะนะฮะทีนี้เรามาดูการตกแต่งด้านหน้ากันบ้างนะครับผมเริ่มจากที่พวงมาลัยกันเลยนะครับผมพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านสไตล์ M นะจะมีโลโก้ M อยู่ทางด้านล่างพวงมาลัยตรงนี้นะนี่แล้วก็พวงมาลัยโคตรสวยเลยนะพวงมาลัยสวยมากการตกแต่งดีออกแบบได้สวยเข้าใจกับวัยรุ่นมากๆเลยนะผมฟังก์ชันที่ได้ให้มาก็คือมีในส่วนของ limit ความเร็วมีแค่ limit ความเร็วเท่านั้นแต่ไม่มี cruise control ให้ไม่มีล็อกความเร็วนะครับผมแต่สามารถตั้ง limit ได้ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของการควบคุมมัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็รับสายโทรศัพท์นะด้านหลังพวงมาลัยมีแป้น paddle shift ให้นะนี่มี paddle shift ให้นะผมแน่นอนว่ามันมีเกียร์ manual นะมี manual mode ให้ใช้งานสามารถ shift เกียร์เล่นเกียร์ change เกียร์ได้นะผมก็แล้วแต่ชอบเลยที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวาเป็นแบบอัตโนมัติมีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนที่กระจกนะส่วนก้านทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวไฟสูงนะครับผมนะเป็นก้านไฟเลี้ยวไฟสูงนะแล้วก็สามารถที่จะกดตรงนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าเมนูตรงนี้ได้ นะครับผมเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอ MID นะคุณสามารถที่จะกดแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะผมคุณอยากจะดูข้อมูลอะไรก็สามารถกดได้จากก้านด้านซ้ายนะครับผมนะในส่วนของไฟนะครับผมการเปิดปิดไฟเนี่ยก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะผมไฟตัดหมอกด้านหน้าไฟตัดหมอกด้านหลังเปิดปิดไฟหน้านะครับผมก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยแต่ว่าผมบิดไว้ที่อัตโนมัตินะเวลาเราลงอุโมงค์เนี่ยมันจะเปิดอัตโนมัติเวลากลางคืนมันก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับผมสามารถเร่งแสงหน้าปัดได้นะครับผมตรงนี้หน้าปัดเรือนไมล์น่ะถ้าแสงมันอ่อนไปก็สามารถปรับให้มันสว่างได้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับฝั่งคนขับเนาะทีนี้ เรามาดูเครื่องเล่นกันดีกว่านะครับผมนี่ เครื่องเล่นของเขาเป็นหน้าจอนะครับผมแต่ไม่ใช่หน้าจอสัมผัสหน้าจอสัมผัสแหละนะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับผมเอาใหม่เครื่องเล่นของเขานะผมเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด ไม่รู้ดิเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็สามารถที่จะดูข้อมูลต่างๆได้ค่อนข้างละเอียดมีระบบนำทางในตัวนะครับผมเป็นแผนที่นำทางอย่างที่คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็มีเมนูให้คุณเลือกเนี่ยมากมายไปหมดเลย Media Radio ระบบนำทาง Navigation Communication นะผมคือการรับสายโทรศัพท์การรายชื่อเกี่ยวกับโทรศัพท์ของเรานะแล้วก็ Connected Drive นะผมก็สามารถที่จะไปโหลดแอป BMW Connected Drive มาเชื่อมต่อกับตัวรถก็ได้นะผมแล้วก็คุณยังสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะครับ Apple CarPlay นะแต่ว่า Android Auto ผมไม่แน่ใจนะผมว่ามันเชื่อมต่อได้ไหมนะเนี่ยเข้าไปตรงนี้นะมันก็จะมีในส่วนของ อะไรอะเกี่ยวกับโทรศัพท์ BMW Assistant นะฮะการ ตั้งค่า Mobile Device นะครับผมอันนี้ก็เลือกกับการใช้งานนะครับผมมาประมาณนี้มีแจ้งเตือนนะผมเป็นข้อความอย่างตอนนี้เนี่ยผมเปิดประตูอยู่นะครับผมข้อความมันจะเขียนว่าเราเปิดประตูอยู่เนาะประตูด้านหน้าประตูด้านหลังนะครับผมมันก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีในส่วนของระบบรถยนต์นะเป็นระบบรถยนต์ของเรานะผมก็สามารถตั้งค่าเนี่ยในส่วนของ iDrive Setting นะผมในส่วนของ Contact of Main Menu นะครับผมนะหรือว่าตั้งค่าโปรไฟล์ของเราเองคนขับนะฮะก็สามารถตั้งค่าได้แล้วก็ status ของตัวรถนะผมก็สามารถกดเข้ามาดูได้ก็ในส่วนของเช็คยางลมยางอ่อน น้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเครื่องต้องเติมไหมอะไรเงี้ยมันก็จะแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้นะผมก็เข้าใจง่ายๆนะผมตามสไตล์ BMW นะเป็น iDrive นะค่อนข้างดีเลยเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยดีมากๆนะผมถัดลงมานะผมก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์แล้วก็ถัดลงมาอีกก็จะเป็นการควบคุมวิทยุนะครับผมก็จะเป็น ตัวเลขเอาไว้เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่นเพิ่มเสียงลดเสียงใส่แผ่นนะครับผมก็อยู่ตรงช่องนี้ ลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอุณหภูมินะอุณหภูมิแยกซ้ายขวาตอนนี้เปิดอยู่ที่ 16 องศาทั้งซ้ายทั้งขวาก็สามารถเพิ่มได้นะมันก็จะเพิ่มฝั่งของผมคนเดียวนะส่วนคนตากล้องนี่ก็ 16 องศาเหมือนเดิมนะผมให้มันนั่งหนาวไปนะก็แอร์อยู่ที่ระดับ 4 นะครับผมก็สามารถปรับได้ 7 ระดับนะ ประมาณนี้แล้วการตกแต่งเนี่ยตรงนี้เป็นสีดำ piano black ก็คอยหมั่นเช็ดทำความสะอาดหน่อยเพราะว่ามันเลอะรอยนิ้วมือง่ายเนี่ยอย่างที่ผมจับเนี่ยมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือแล้วนะถ้าเอาไฟส่องดีๆเนี่ยมันก็จะเห็นรอยนิ้วมือผมนะครับผมมันเลอะง่ายต้องหมั่นเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะผมมันจะได้ดูใหม่ๆหน่อยเนาะถัดลงมาด้านล่างนะครับผมด้านล่างตรงนี้เนี่ยการออกแบบของเขาดูการออกแบบก่อนนะฮะเขาจะเน้นให้กับคนขับมากกว่าคนนั่งด้านข้างนะถ้าเท่าที่สังเกตนะคือมันจะทำคอกเอาไว้เห็นปะทำคอกเอาไว้คือคนขับเนี่ยเขาสามารถที่จะเอื้อมอะไรดิบได้ง่ายมันไม่มีอะไรมากั้นกลางอย่างนี้ส่วนคนนั่งข้างเนี่ยมันจะมีคอกหนังนะตัดเย็บด้วยหนังเนี่ยเพื่อป้องกันหัวเข่าเขานะตรงนี้มันจะได้นุ่มๆหน่อยก็ถือว่าการออกแบบก็ค่อนข้างดีนะผมเน้นคนขับเป็นหลักนะเน้นคนขับเป็นหลักคือตั้งแต่เครื่องเล่นแล้วแหละมันจะเอียงๆหาคนขับนิดนึงนะครับผมก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำ นะแล้วก็ปลั๊ก outlet 1ตำแหน่ง มันจะซ่อนอยู่ในนี้นะมันจะเป็นบานพับไม่ให้บานพับบานเลื่อนประกบติดกันนะครับผมนี่แบบนี้ เป็นเหมือนประตูญี่ปุ่นนะครับผมก็เป็นที่วางแก้วน้ำกับ outlet นะอยู่ตรงนี้1ช่องนะครับผมถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของคันเกียร์คันเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ Steptronic Sport นะฮะ8 speed 8 speed เลยมี manual mode กับ sport mode ให้ใช้งานนะครับผมนี่ก็สามารถที่จะ shift เกียร์ change เกียร์ได้จากพวงมาลัยเลยเพราะว่ามี paddle shift นะโหมดการขับขี่ก็มีให้คุณเลือกนะผมก็จะมี Eco Pro นะ Comfort Sport นะครับผมมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกตอนนี้ Sport นะครับผม ลงมาก็จะเป็น Comfort นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า default ของเขานะผม Comfort เนาะแล้วก็โหมดประหยัดพลังงาน Eco Pro นะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 โหมดการขับขี่นะผมอันนี้แล้วแต่การใช้งานเนาะระบบปิดกันลื่นไถลควบคุมเสถียรภาพนะฮะสามารถทำได้ปิดได้ Parking Sensor รำคาญก็ปิดได้ตอนนี้ปิดอยู่นะครับผมถ้าเปิดปุ๊บมันจะมีไฟติดขึ้นมาแล้วก็หน้าจอ iDrive เนี่ยมันจะขึ้นมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะมันก็แบบเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับเนาะเป็นโซน่าเนาะลงมาอีกเป็นเบรกมือไฟฟ้าแต่ไม่มี auto brake hold ให้นะฮะ auto brake hold ไม่มีนะแต่ว่าเขาทำช่องเอาไว้เผื่อ เผื่ออนาคต LCI Minor Change Facelift จะใส่มานะครับผมนี่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแต่ไม่มี auto brake hold นะครับในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นตัวควบคุม controller iDrive นะผมก็อย่างที่เราเคยเห็นกันอยู่ในซีรีส์3ซีรีส์5 X1 อะไรพวกนี้นะฮะผม นะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยการควบคุมเนาะที่พักแขน วัสดุเดียวกับตัวเบาะนะครับเป็นหุ้มหนังมาด้านในก็จะนุ่มๆหน่อยแล้วก็มีที่วางของมันจะเป็น2ชั้นอันนี้คือด้านบนนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ที่พักแขนคุณดึงขึ้นไปทั้งก้อนมันเลยเข้าใจปะดึงขึ้นไปทั้งก้อนนะฮะมันจะเป็นก้อนที่พักแขนเนี่ยดึงขึ้นไปทั้งก้อนด้านล่างก็จะมีช่องเชื่อมต่อ USB และ outlet อีกหนึ่งตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะผมนะก็อยู่มันจะซ่อนอยู่นะมันอยู่ด้านล่างนะคือต้องดึงไอ้ที่พักแขนเนี่ยขึ้นทั้งก้อนถึงจะเจอแต่ถ้าคุณเปิดแค่ฝาที่พักแขนอย่างเดียวคุณจะไม่เจอนะครับผมก็การใช้งานก็จะประมาณนี้นะส่วนด้านบนกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะตัดแสงไฟฟ้านะครับผมตัดแสงให้ที่บังแดดมีให้ทั้งสองข้างนะผมมีไฟส่องสว่างให้นี่แบบนี้เป็น LED ด้วยโคตรดีเลยนะฮะสวยดีนะหลังคาก็จะเป็นแบบบุนุ่มด้านในมันจะเป็นนุ่มๆนะแล้วก็หุ้มด้วยผ้านะครับผมเนี่ยเป็นผ้านะก็เก็บเสียงดีนะเก็บเสียงดีนะผมแบบนี้โอเคเลยนะไม่ใช่เอาผ้าเคลือบไว้อย่างเดียวแล้วด้านในไม่ได้บุนุ่มอะไรมาเนาะ อันนั้นก็แบบมันดูไม่หรูอ่ะอันนี้มันจะดูเท่ๆหรูๆหน่อยเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราออกไปสรุปด้านนอกครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมสำหรับเจ้า BMW คันนี้นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นรถ SUV crossover ของค่าย BMW เขานะฮะก็มาในรุ่นชื่อรุ่นของเขาก็คือ X1 sDrive20d M Sport นะครับผมแน่นอนว่ารุ่น M Sport เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปจุดเด่นของเขาคือเรื่องของการตกแต่งนะฮะการตกแต่งเครื่องยนต์สมรรถนะแบบมันจะดีที่สุดในกลุ่มในคลาสของณตอนนั้นนะครับผมอย่างคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลนะฮะเป็นดีเซลเทอร์โบด้วยนะครับผมแรงม้า 190 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรซึ่งถือว่าพละกำลังเหลือเฟือมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ step sport 8 speed แม่งขับดีขับสนุกมากๆคุณต้องมาลองนะคุณต้องมาลองเองคุณจะเชื่อผมอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมการเลือกรถสักหนึ่งคันเนี่ย คุณต้องมาทดลองขับว่ารถคันนั้นเหมาะสมกับคุณหรือเปล่าคือบางทีเนี่ยผมอาจจะชอบแต่คุณอาจจะไม่ชอบหรือว่าคุณอาจจะชอบแต่ผมอาจจะไม่โอเคอันนี้ก็ได้นะครับผมคุณต้องมาลองเองนะผมแค่รีวิวให้คุณดูว่าสภาพเป็นอย่างไรมี option อะไรใช้คุ้มกับราคาหรือเปล่านะครับผมก็คุณก็ลองตัดสินใจกันดูนะแต่คันนี้บอกเลยว่าขับสนุกมากๆแล้วก็สภาพคันนี้เนี่ย สภาพดีมากเลยนะสีเดิม สวยไม่มีริ้วรอยภายในสะอาดสะอ้านเบาะหนังใหม่ๆสภาพดีๆอุปกรณ์ต่างๆก็มีมาครบกุญแจตั้ง2ดอกนะครบเลยนะผมแล้วก็ประหยัดกว่าป้ายแดงไปตั้ง1ล้านบาทนะครับผมคันนี้ปี 2018 เลขไมล์ 64,000 กิโล ราคา 1,599,000 บาทนะครับผมท่านใดที่สนใจโทรมาสอบถามได้ที่ 090-101-1019 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมาจนจบคลิปนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนก็คอยติดตามกันไว้นะผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com